ฮึบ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 จ้าอึ๊บโอ้โอ้ยโอ้ย <coughs> โอ้ยโอ้ยหายใจไม่สะดวกเลยอะเราเป็นไรเปล่าวะเหมือนจะไม่สบายเลยอะ <coughs> ทั้งที่เราก็เป็นคนออกกำลังกายแข็งแรงนะเยอะๆเลยอะเป็นไรอะ <coughs> รู้สึกหายใจไม่คล่องแสบจมูกมากๆ <coughs> โอ้ยเจ็บ
เราพักกันอะไรหรอ
เรารู้สึกไม่สบายเจ็บจมูกแสบหมดเลยอะไม่รู้เป็นไรอะตอนนี้เราก็แข็งแรงนะเราออกกำลังกายบ่อยมาก
อืม เป็นเพราะว่าช่วงเนี้ยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะหรือเปล่า ก็เลยรู้สึกแสบจมูกได้
ฮะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าคืออะไรอะ
ถ้ายังไม่รู้ว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า คืออะไร ไปดูกันเลย
เอ็ม สองจุดห้า นะ มีขนาดเล็กเทียบเท่ากับหนึ่งในยี่สิบห้าของเส้นผมของมนุษย์เรา ซึ่งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยสามารถกระจายตัวได้ดีในอากาศกว่าฝุ่นละอองขนาดใหญ่ชนิดอื่นๆ เพราะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมีโมเลกุลที่เล็กมากๆ เลยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย มีขนาดเล็กและสามารถไปได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร
แล้วแพรวารู้เปล่าว่าสาเหตุของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้าเนี่ยมีอะไรบ้าง
ไม่รู้เลย
มาเดี๋ยวเขาจะบอกให้ฟังนะ สาเหตุของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยคือหนึ่งการเผาไหม้ เช่นฟ้าผ่าหรือว่ากิ่งไม้เสียดสีกันในป่า สอง มลพิษ ไอเสียจากรถยนต์ ซึ่งสาเหตุนี้แหละเป็นฝีมือของมนุษย์
เพื่อนๆมันยังมีอีกนะ สาเหตุของมันน่ะ สามนั่นก็คือ สาเหตุมาจากพวกโรงงานอุตสาหกรรมการก่อสร้างที่แบบว่ามันปล่อยมลพิษอะลงสู่อากาศแล้วก็ลงสู่แม่น้ำ สาเหตุของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จากโรงงานอุตสาหกรรม โรงงานอุตสาหกรรมกับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หนึ่ง การเผาไหม้เชื้อเพลิง โรงงานใช้ถ่านหิน น้ำมัน และก๊าซธรรมชาติ ซึ่งปล่อยเขม่าวควันและฝุ่นขนาดเล็ก สอง กระบวนการผลิตที่ก่อให้เกิดฝุ่น เช่น การหลอมโลหะ อุตสาหกรรมซีเมนต์ และโรงไฟฟ้า สาม ก๊าซพิษและสารเคมี เช่น เช่น ฟอสเฟอร์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ และไนโตรเจนออกไซด์ ทำให้เกิดปฏิกิริยากับอากาศจนกลายเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า สี่ การขนส่งและเครื่องจักรหนัก รถบรรทุกและเครื่องจักรใช้เชื้อเพลิงดีเซล ซึ่งปล่อยฝุ่นและ ควันพิษ
อะไรอีกไหมเหรอที่เป็นสาเหตุของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
ก็ยังมีอย่างเช่นพวกโรงงานเกษตรการก่อสร้างใช่ไหมชอบปล่อยมลพิษอ่ะของที่เหตุที่ก่อให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือชอบปล่อยมลพิษอ่ะทางอากาศแล้วก็ลงสู่แม่น้ำ
ชาวเกษตรกรก็มีส่วนทำให้เกิดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยสิ เพราะว่าชาวเกษตรกรนั้นน่ะเวลาที่เขาจะทำการประหยัดต้นทุนน่ะเขาทำการเผาพวกพืชเพื่อลดการ ใช้ต้นทุนที่มากเกินไป อย่างเช่น การเผาพวกไร่ข้าวโพดไร่มันสำปะหลัง เพื่อที่จะลดต้นทุนในการเก็บการผลิตของ เหล่าพืช แต่ทีเนี้ยก็จะเป็นสาเหตุในการให้เกิดไฟป่า และที่สุดก็จะกลายเป็นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า
พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมาจากคำว่า Particulate Matter นะคะ ซึ่งมาจากค่าวัดมาตรฐานของฝุ่นละอองขนาดเล็กค่ะ ซึ่งคำว่า สองจุดห้า เนี่ยมาจาก สองจุดห้า ไมครอนค่ะ สาเหตุที่หน้าหนาวฝุ่นเยอะ หนึ่ง อากาศนิ่งและความดันอากาศสูง ฝุ่นสะสมไม่กระจายตัวค่ะ ลมสงบและอากาศแห้ง ฝุ่นจึงฟุ้ง ฟุ้งง่าย ไม่มีไอน้ำช่วยพยุงหรือจับฝุ่นค่ะ สาม อุณหภูมิ อุณหภูมินั้นผกผันในช่วงหน้าหนาว ฝุ่นถูกกักเก็บอยู่ไกลจากพื้นดินค่ะ มลพิษจากมนุษย์ค่ะ การเผาไหม้และโรงงานพื้นที่ฝุ่นในอากาศทำให้ฝุ่นละอองในอากาศเยอะไม่สามารถกระจายตัวไปไหนได้ค่ะ หน้าหนาวของไทยก็เลยฝุ่นเยอะเป็นพิเศษค่ะ
ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมีขนาดเล็กเท่ากับ หนึ่งในยี่สิบห้า ของขนาดเส้นผมของมนุษย์เรา ซึ่งฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยสามารถกระจายตัวในอากาศเนี่ยได้ดีกว่าฝุ่นละอองขนาดใหญ่กว่าปกติ เพราะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีขนาดโมเลกุลที่เล็กมาก สาม- ทำให้สามารถกระจายตัวไปในอากาศได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตร
วิธีการป้องกัน พี เอ็ม ฝุ่นจาก ไอ้แพ้พูดแล้วกัน
วิธีการป้องกันฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ ก็จะมี
หนึ่ง สวมหน้ากากอนามัย เอ็น เก้าห้า ค่ะ ที่ได้รับมาตรฐานจากกรมอย.นะคะ สอง ลดการออกจากบ้านค่ะ การทำกิจกรรมในที่แจ้งในวันที่ค่าฝุ่นเยอะๆค่ะ
ต่อไป สาม นะคะ ก็คือเครื่องฟอกอากาศค่ะ ติดตั้งเครื่องฟอกอากาศในบ้านค่ะ สี่ ปิดประตูหน้าต่างบ้านให้สนิทนะคะ เพื่อป้องกันฝุ่นไม่ให้เล็ดลอดเข้ามาค่ะ ห้า นะคะ ก็คือดื่มน้ำมากๆค่ะ หก ก็คือล้างหน้าล้างตัวให้สะอาดนะคะ หลังจากออกไปข้างนอกมาค่ะ
ค่ะ ถ้ามีการคัดจมูกหรือแสบจมูก ควรล้างจมูกด้วยนะคะ
หนึ่ง ลดการเผาไหม้นะคะ สอง ใช้รถสาธารณะมากกว่ารถส่วนตัวค่ะ
สามนะครับ ทุกคนให้ช่วยกันปลูกต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวครับ เพื่อจากการดักฝุ่นดักละอองครับ เพื่อทำให้เรานั้นมีอากาศบริสุทธิ์ได้ใช้ครับ ส่วนสี่นะครับ ให้ทุกคนนะครับระมัดระวังตัวครับ ตรวจเช็คค่าฝุ่นตลอดเวลานะครับ เพื่อความปลอดภัยทุกคนนะครับขอให้ทุกคนนั้นใส่แมสก่อนออกจากบ้านด้วยครับ ขอบคุณครับ